สวัสดีครับทุกคนและสาระยังมีอยู่ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hiya Toys กันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่กันในเว็บไซต์ทางการของทาง Hiya Toys กันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็จะไปดูกันนะครับว่าของเล่นใหม่ล่าสุดของทาง Hiya Toys จะเป็นทางด้านของตัวอะไรนะครับก็ใช่แล้วครับผมตอนนี้ภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong The New Empire ก็ได้ฉายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมได้พาทุกคนมาดูเป็นเจ้า Godzilla 2024 ร่าง Evolved ไปใช่ไหมครับผมก็ในวันนี้จะมาถึงตาของเจ้าตัวละครลับกันแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าชิโมะนั่นเองนะครับผมจากทาง Hiya Toys นี่มาแล้วนะครับผมก็ก่อนหน้านี้เห็นไหมที่จะเป็น Godzilla 2024 ร่าง Evolved นะครับแล้วก็ร่างปกติรวมไปถึงด้านของคิกิโดล่าที่เป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปไปนะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากตัวเก่ามากเท่าไหร่เพียงแค่มีลำแสงแถมมาให้แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับผมตัวละครใหม่ที่เขาเพิ่งประกาศวางจำหน่ายมานะครับทุกคนก็คือเจ้าชิโมะนั่นเองจากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla x Kong The New Empire นะครับผมตัวละครลับที่ไม่ลับของเรานั่นแหละซึ่งโอ้โหไม่เคยคิดเลยนะครับว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับผมนะมาเร็วกว่าลุงบันไดอีกนะครับผมทางด้านนู้นก็คือเงียบมากๆเลยนะแต่ก็ตอนนี้ก็ผมมาแล้ว Hiya Toys ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าตัวงานตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่าตัวงานตัวนี้เป็น action figure เลยเนาะแล้วก็จะมีราคานะครับอยู่ที่ 59.99 ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งสังเกตดีก็คือว่าราคาเนี่ยจะแพงกว่าตัวอื่นนะครับตัวอื่นจะประมาณ 51 อันนี้ 59 นะครับ 59.99 ดอลลาร์สหรัฐนะครับประมาณนี้เลยก็ที่เป็นเงินไทยก็น่าจะไม่เกิน 2,000 บาทนะครับแล้วก็วางจำหน่าย Q4 2024 หรือว่าปลายปีนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะไปดูตัวโมเดลกันหน่อยดีกว่านี่โห โคตรเท่เลยนะครับทุกคนดูแบบร่างกายของมันนะครับมีเป็นผิวหนังที่เป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้เลยนะครับผมละเอียด detail ดีมากนะแล้วก็มีการเหมือนกับเป็นคริสตัลตรงนี้เนาะแต่ว่าไม่ได้มีการลงสีเป็นสีฟ้านะครับจะเป็นสีแบบม่วงๆหน่อยนะแล้วก็ตัวงานตัวนี้นะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นตัวที่เดินสี่ขาเหมือนในหนังเลยผมก็คิดว่ามันเหมือนในหนังมากเลยนะครับผมในการที่ Hiya Toys ทำออกมาเนี่ยก็จะเห็นประมาณนี้ได้เลยนะครับเป็นสัตว์สี่ขาน้ำแข็งนะครับยุคโบราณตัวสีขาวๆอะไรประมาณนี้นั่นเองก็สังเกตได้ว่าเห็นไหมมันก็จะมีเป็นชิ้นส่วนนะครับที่สามารถขยับข้อต่อได้แล้วก็หางก็จะเป็นประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าผมมองว่าครีบหลังตรงนี้มันเล็กๆมันก็ไม่เล็กหรอกมันก็พอดีกับในหนังแหละนะครับมันก็ดูได้แต่ว่าผมรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นสีอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้ รู้สึกว่าในหนังมันจะเป็นแบบสีฟ้าๆใสๆกว่านี้ปะก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นแค่ภาพโปรโมทเท่านั้นก็นี่เลยครับโอ้โห ดูกรงเล็บดิทุกคนเท่จัดอะแล้วก็หน้าตาครับผมอ้าปากปิดปากได้แน่นอนนี่ โหแล้วก็หางอย่างเท่อะ นี่โหทุกคน detail เห็นไหมรายละเอียดแบบยิบยิบยับยับมากเลยทุกคนแล้วก็มีฟันมีปากนะแต่ว่าน่าเสียดายนะครับผมว่าเขาน่าจะไม่มีแถมลำแสงมาให้เหมือนเดิมนะครับคงจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ย้อมแมวขายออกมานั่นเองนะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งอาจจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นสีฟ้ามากกว่านี้หรือว่าเป็นสีขาวมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับนี่โอ้โหแล้วก็ทุกคนที่สำคัญก็คือโอ้โหสามารถยืนสองขาแบบนี้ได้เลยนะครับผมโดยที่ไม่ล้มด้วยนะประเด็นอ่ะต้องแข็งแรงมากแค่ไหนกันเชียวนะนี่แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีคริสตัลตรงนี้ด้วยนะนี่ยืนสองขานะครับแล้วก็โอ้โห อันนี้ไม่รู้ว่าทำสีเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่รูปนี้สวยจัดโอ้โหถ้าสีอย่างนี้ผมว่าสวยเลยอะสวยกว่ารูปก่อนหน้านี้อีกนะครับที่เป็นแบบเนี้ยนี่สวยนะครับผมว่าสวยดีนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะแล้วก็นี่โหจะเป็นทางด้านของรูปโปรโมทอีกอันนึงที่ไม่ได้เป็นฉากข้างหลังเป็นไดโอรามานะครับผมก็ตัวงานตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะครับก็มีความสูงเตี้ยกว่าก๊อตอยู่นะแต่ว่าถ้ามันยืนสองขาคงจะสูงกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็โอ้ยยืนสองขาได้ด้วยนะครับอารมณ์แบบมังกรโคโมโดอีกแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้าชิโมะนั่นเองโอ้โหมีใครโดนบ้างไหมครับตัวละครตัวนี้บอกเลยนะว่าไม่ควรพลาดนะครับใครที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เลยนะครับ pre-order ไว้ก่อนก็อุ่นใจที่สุดแล้วนะครับทุกคนนะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะฝากไว้ตรงนี้แล้วนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับช่วงสาระยังมีอยู่ครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ